คุณสมนะครับ คุณสมที่เป็นผู้มาเห็ดนะครับ ลูกไส้ยายทุมานะครับ เพิ่นให้ใส่สองต้นนะครับสองต้นนี่ดำอันนี้ผมนี่ก็ดำเป็นอยู่ครับ ลูกชาวนา นะครับ พี่น้องสนใจ ในการที่อยากได้ พันธุ์ ก็รอเก็บเกี่ยวกันเด้อ แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิ ได้แล้วสีเป็นเม็ดแล้วเพิ่นก็สิสีไปขายนะครับ สีมันมีแรงหลับสีของเพิ่นอยู่
ฮะ บ้านนี่ละบ้านยายหมมนี่ละ ยายหมมมาด้านหน้าน้ำบ่นี่
นะครับ ผม นี่ก็เคยดำหน้าอยู่ครับ เคยดำหน้าอยู่ แต่ซุมื้อนี้ลูกหลานเฮามันบ่อยากดำหน้าแล้วบ่ฮู้เพราะว่าพ่อแม่พาขี้คร้าน เอาขี้คร้านดูเนาะ เห็นหน้าทางอากาศ
จับหลายมันบ่เพคือว่าแหละมัน
เพิ่นสันใส่หลายต้น ใส่หลายต้นมันกะ บ่แพร่บ่ขยาย ทำเห็ดหน้าต้นเดียวนะครับ มีคน เกษตร ฟังตะบนพุทธโก้นะครับ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งเพิ่นเฮ็ด หูจักกันอยู่นะครับเพิ่นดำหน้าต้นเดียว
โอ้ย
นะครับ นี่คือการดำหน้ายุคชูมือนี่สิบ่เห็น นะครับ
รวมในเด้อจี
แถวน้ำบ้านเฮานี่สิมีเจ้าเดียวนี่แหละครับที่ยังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเฮ็ด ซ้ำนี่แหละครับ2 ไร่กว่าๆแต่ว่าก็ได้เงินแปะครึ่งแสนอยู่ <laughs> กิโลละ35 ถึง 40 บาทถึงสีเป็นเม็ด ไรเบอรี่นะครับ ปิดเลย